ครับ
เสียงเสียงเสียง
เอ้า มาแล้วบ่
เสียงอยู่สายเสียง
ยายมอด
เสียงคอยเนี่ยมันอยู่สายมันหายไปสายเบิด
คอยหูแล้วเสียงเจ้าอยู่ใส
หวัดดีจ้า มันอยู่สาย
ปาดไปไงอยู่ดีมีแห้ง
เออ
พอเห็นเจ้าอยู่หลังงานเจ้าเบิดสองขวดพุ่น
ไม่ เจ้าจำคนผิดแล้ว
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
พี่น้องถามข่าวถามข้าวยายมอดไปได้สบายดีจังว่ายาย
ฉันบ่สบายก็จะอยู่โรงพยาบาลพุ่นละ
โมเมนจังสันเพิ่นมาเห็นกันโดนแล้วเป็นจังไงอยู่ใส่นอตอนนี้พนาวา
ตอนเนี้ย
เออ
โอ้ยกับผู้รับประยุทธ์สาวหน่อยเป็นบันแพง
อื
แต่ว่ามือนี้หันมาซอยมาซอยอันท่านด็อกเตอร์บุญมา
ม อ่ะ
เพราะว่ารับงานไว้โดนแล้ว
ครับ
ป๋ากับพ่อได้
ทีมกันว่าได้
เออก็เลยล่าเพิ่นทั้งบุญมาพี่
นี่ล่ะมาฝากพระลำน้องใหม่
อ่า
เจริญศิลป์น้ำพร้อม
เจริญศิลป์
แมน
ซื้อได้ดีจ้ะ
ซื้อดีครับซื้อดี
ซื้อเป็นซื้ออำเภอน้ำแล้วก็
แมนบอกความว่ายี่วันข่อยเจริญศิลป์
เป็นซื้อหมอลำพร้อม
อืม
ซื้อดีนะ
ครับ
จ๋า
เออไปหาผู้เฒ่าตะพูดแน่
บักลายืนขึ้นก็ได้เพราะต้องนั่งดอกลูก
เรายืนแล้ว
เอาที
เราได้ซ้ำนี่ เออ
สวัสดีค่ะ โอ้โอจ้าจ้า คือคนนี่แหละจ้า จ้าขอบคุณ
มันก็คือคนนะยายเออกันแนวคนเนาะ
จ้า
เออ
เพลง สาวแหล่บ้านนา เจ้าคิดว่าคอยห้องที่สาวแหล่บ้านนาจะมาขอคอยเนี่ย เออ อืมบ้าขันเป็นตลาดนัดกูจักมาขายดีแท้มือนี่เหรอ จ้าจ้าโอ้จับมือจับมือจ้า ครับค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อืมโอ้เหนียวแน่นแฟนคลับยายหมอด
โอ้ย มือนี่มือนี่มานี่ อันงานสัญญาบัตรพัดยศอ่ะไปใส่เบิร์ดละบัด
แมนแมนแมนยาย
ไปใส่เอ็ด
ทั้งพี่ทั้งพี่ มาเอาบุญไงน้ำกัน
ว่ามันถิ่มกูแล้วเสียงเพลวพะนะ
บ่ท่านพิมพ์
อันมันเขียนจังไหนกับเพลวนี่
เสี่ยงกันธรรมดาเพียวพ่อพันไม่พ่อว่าแหวน
โอ้ยขันแม่นกูเป็นนายทะเบียนกูปวดหัวไต
แม่นแล้วเจ้า
เพลว
เจ้าจบพอสองมันก็จะอ่านเขาแจงในน้องเนี่ยพอตั้งจะเดินหมู่
เอออาไทยลูก
อืม
ขอเวลานะจ๊ะ
เออเอา ขอหยาดถ่ายรูปสองชั่วโมง
โอ้ เบิ่งกูอยู่ทั้งขางที่กูมันไม่กบง่อยฟังบ่ได้
บ่แมนกบ
ฮะ
เขียดจะหน้าตัวหัน
ไป ไปเก็บไปกะเพรากูเลยนะกูอยากออมมา ค่ะขอบคุณค่ะ อันเป็นยังไงเนาะแม่ค่ะเอ้ยเป็นห่วงแท้ๆขายดีกันเบิ่งไหม ถ้าขายไม่ดีฉันจะบอกสูตรให้ ฉันมีสูตรดอกเด้
สูตรยังไง
สูตรขายของดีนี่แหละ
อ่าทำยังไงว่ามา
ให้เขาเซ็น
ให้เขาไว้ ให้เขาเซ็นมันจะได้กำไรตี
ไว้จักแล้วมาอื่นไปหาเก็บเอาด้วยอยู่บ้านไหนก็ได้
อ๋อเน้นขายดี
ขอบคุณค่ะ
เน้นขายดีว่าเน้นขายเอากำไรเห็นป่ะ
เออจ้ะ เขาเขาเน้นขายดี ห่วยคนหลายตัวนี่ไหม มีคนเฝ้างัวบ่ล่ะ
เก้าศูนย์สี่โอ้ขอบคุณพี่ชายครับ
โอ้ยเด็กหน่อยเด็กหน่อยจ้าลูกลูกสาวหละ
ขอบคุณพี่ชาย
อืม อันอันผู้ใดมีลูกอย่าไปหาซื้อเสลิมเนอะ คันซื้อเสลิมมันเข้าวัดบ่ได้
เป็นอย่างไร
เอาบ่เคยได้ยินดิ
มาจากไหน
เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อเฉลิมนี่พระเกียรติ เขาวัดมาได้ เจ้ากระเบ้าไปเนาะยายเนาะ
ไหว
เฮ้ย
สวัสดีค่ะอาจารย์นักดนตรีโอดนตรี
ทัตรี
สวัสดีจ้าโอ้ยมีแต่บุญรอ
นี่คือยายมอดตัวเป็นๆพี่น้องครับมาจากปากเท่าบึงกาฬ
ๆจ้า จ้า
หลังจากหลายปีที่ห่างหายวงการปีนี้กลับมาแล้วยังเป็นยายมอดคือเก่า
จะกินคือเก่า
เท่าก็เก่า
นั่นแล้วแต่ว่าข่อยมาเนี่ยเขาก็หาเอา อีนั่นมาจะได้ประเดี๋ยวมันคือเท่าฮักในปีนี่
ห่วย ไม่ยายมอด
ฮะ
ผู้ใดเรา
ห้วยกะจิว่าเป็นคนดิเหรอ
ไผ่ละนี่ นี่ยังยายเตือนสบนี่ ไม่ไง ห่วยปาดมันก็เท่าแห้งแต่ปีนี่แม่
ฮะ
ก็เท่าแห้งแท้
ปีหน้าสิค่ะพ่อก็นี่อยู่
สีคิ้ว
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดฮะ
ยาย เอาทั้งสี่ซะเนาะ
มาจากไหนล่ะ
ให้เจ้าพูดเถ่ามาหากันแล้วคุยกันเด้อ
มาจังสันล่ะ
เดี๋ยวคอยจะไปตามเตรียมยาดองยาดมมาให้เจ้า
ปวดชาวาเนี่ยแม่ผู้เฒ่า
อย่าพูดเถ่าวิน
ญาติผู้เฒ่าวินญาติผู้เฒ่าป่วยจ้ะ
เด้อ เอาคุยกันพูดเถ่าเดี๋ยวสมัยยามไหม
จ้ะ
เตรียมก็ของกันไปทา
อย่าลืมเด้อ
ตัวไหน
ซอยจุ
ซอยจูเดินกันไหน
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ฮะ โอ้ จ้ะ อาชุขีมันสมอมันเครือไม่เครือเก่ามาบ่ได้คนไทยคนปลูกอย่าง ไม่ใช่เจือนดัดคำสวัสดีจ้ะ สิบปีลำเศร้าไปลำจะเห็นอกมายามมาเขาคือเราจะเห็นเจ้าเจือไรย่าม
เออ
พี่น้องทั้งอำเภอบึงเอิดเอาจังหวัดบึงกาฬแหละพี่น้อง
บึงการ
คอยเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจูนให้กูจูนให้โอ้ยเท่าแล้วอ่ะโอเค มึงว่ามึงเรียนอยู่หนองคายที่เดี๋ยวนี้
จักมันทางพื้นเพเดียวกันมันติดน้ำโขงเป็นสันละ
อืม
จ้าขอบคุณค่ะ จ้า อ๋อจ้า
เอามันเป็นอีเจินมาเนี่ย
จ้า
เจิน
ฮะ
คนแม่มันยังตะงอนจะมาอยู่ทั้งหลังหรอ เป็นคนหรือมนุษย์เนี่ย ค่ะ
สร้างเว่าเนาะคนจะได้จะกังวลอยู่ทั้ง
อ่ะ เดี๋ยวอ่านทักทายกันจักหน่อยก่อน
เออ
โอ้ยมีแต่พี่น้องกูเบิดจืดเลยนั่งอยู่นี่
ฮะ
พี่น้องกูเบิดได้นั่งอยู่นี่ยืนอยู่นี่กับแมน
พี่น้องคอย พี่น้องคอยอยุใสสัน
พูดยืนครับแมวอยู่พุ่น มาไว้ควกพร้อมกูได้เลย
เอาแต่พี่บ้ามาให้คอยละ ผู้ใด
ฮะ
ไอ้
เอากูอีมอดจะจังว่าได้ติ
ไม่ใช่มอดบ่
เออ
ไม่มอดอีหลี ล่ะ
เอา เนาะ จ้า อัน
เจ้าอีหลีน่ะ
โอ้ยหน่อยอีปอบมึงนี่แม่มึงใช้กูว่าจะเคลื่อนเดี๋ยวนี้ มึงอย่าเอา
ต่างคนต่างไป
เสียงมัน
ต่างคนต่างมีงานมีภาระ นี่บ่เขาจะว่าโดนโดนเห็นกันเถอะหนึ่ง
ตา
ซับมาล่ำก่อนเขามาจักสี่เด้
จ้าขอเพลงสักเว่าแล้วเจ้าก็หาแต่แนวมีแห้ง
ซับมาล่ำซับมาล่ำก่อนเขาเห็นกัน
โอ้ยซื้อเพลงวิ่งเว้า เขาวางได้
โดนโดนเห็นกันเท่านึง โดนโดนละเห็นกันเท่านึงโตกันละสวยแท้งามแท้แต่ก่อนละเทิงดำจังแหล่
อ่ะ
แต่ก่อนละเทิงดำจังแหล่เดี๋ยวนี้แค่ไหนละเทิงแหล่เทิงดำ ตรงนั้นก็สวยดี ตรงนี้ก็สวยดี เสียที่แต่ดำ
ต้องต้องทำความขอบใจกับพี่กับน้องจริงๆนะบ่หยาบเด้อ บ่หยาบเป็นภาษาบาลี
พี่น้องปฏิคืนหลายวันไปยังคือพระกะเล่นข้ามหยาบ
นี่ลี มันมันเป็นภาษาบาลียังไปถือสา
เอาคือว่าจังสัน
บ่เห็นติดพระเพิ่นสวดอยู่หั่น
ว่า
อสังขาหิตังนะอสังขาหิเตอสังขาหิตังนะอสังขาหิเต หิเตหิตังอยู่วัด
แม่นี่
บัดนี้ยังมีอีกหมองนึงได้บัดนี้
ว่าจังไหน
ปะตังเวทิตโพวินยู อียังว่าอยู่ เพราะฉะนั้นขันเห็นเนี่ยยกมือไหว้เอา
โอ้ยอย่าว่าสัตว์มาสีเด้อ หลวงพ่อไล่เอ้ย <laughs> คือมามือนี่ได้ฉลองพันยศเพิ่น
เจ้
เออเอาไม่ยายจื่นไม่ยายมอดมา
อืม
พอกับหนุ่มมิซ้อ
หนุ่มมิซ้อ
เออศิลปินมาหลายมือนี่
เพลงเพิ่นเพลงอย่างกับเพลงแหลกมากอยู่ดิ
ยัง
เพิ่นห้องอยู่เนี่ย
อันละข่อยก็จำบ่ได้
เจ้
แต่ว่าที่ข่อย
แม่นแล้วคนบ่สนใจ
คือคือสิจำบ่ได้
หวัดดีค่ะ
ว่าเป็นว่าเป็นทองคำบ่ มาผู้เดียวบ่ได้มากับผัวบ่บัดนี้
กะจังหวะนี่ล่ะ
ผัวเจ้าไปใส่
เพราะว่าสิถามเขาตามข้าวเราไปจังไหนมาจากไหนไม่รู้ไม่ผัว
ผัวเจ้าไปใส่
ไม่รู้ไม่ผัวบ่ขอสิถามเล่านี่ล่ะ
มีอยู่มันตายแล้ว
เจ้าได้เจ้า
ฮะ
กูเป็นแม่ห้างแม่ไม้เดียวเนี่ย
ได้มีผัวบ่บัดนี้ เอาเอาสินสิชี้
เศร้า จะเป็นแม่ห้างแม่ไม้
เออกูสิมาหาอยู่แถวๆนี่ละแถวๆบึงกัน
เศร้า อย่ามาเอาแถวนี้
เป็นหยัง
มีแต่คนน้อย
เนี่ย
สู้ข่อยบ่ได้ ปีนั้นข่อยไปพัทยา
มึงไปพัทยา
เออ ข่อยได้ผัวโดยบังเอิญ
มึงได้กับผู้ใด
ฝรั่งไปแล้ว
ฝรั่ง
ข่อยได้ฝรั่ง
ปัดโธ่มึงไปเห็นแนวไหนมึงจะได้จื้น
ที่แรกข่อยก็ว่าสิบ่ได้หรอกข่อยไปนั่งเศร้าเมียอยวนห่มบักเผา
มาพี่
เออพอดีฝรั่งมาจะได้มาจูงแขนข่อยว่าสิพาข่อยไปเช่าห่ม
เต้
ได้เสียกันแต่มือนั่น
อ่า
เขาให้จักบาท
ได้ได้มามาเดี๋ยวจะเฮ็ดให้
ให้ยายจื้น เขาให้จักบาทเพิ่นเขาจูงแขนไปหั่น
บ่ได้จักบาทแต่ว่าได้กับได้กำไรชีวิต
เอาคือว่า มันเป็นจังซั่นบ่
เออก็ยังว่า
มึงมาเนี่ยมึงมากูขอบคุณแบบอีไมพัชรีมันยังมึงจึงจะได้เงิน
โอ้
กูก็บ่เคยเห็นดอกมันเฮ็ดจังไหน อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอธิการุณ
ขอบคุณ
โอ้ยก็ให้กูเฮ็ดไปตัวถึงตัวแดดเนาะจู
จ้า
เฮ็ดไปเสร็จแล้วไม่ได้ค่านมลูก
แต่ว่า
เออมึงเว่ากูฟังไหมลูก
มันละบ่แม่นธรรมดาในผัวฝรั่งนี่
มันมันเป็นจังไง
สอแนวนั้นสอแนวนี้หาแนวนั้นแนวนี้มาให้เฮาตอบอยู่บ่เศร้า
ผัวมึงนั่นน่ะ
โอ้ การแต่งตัวนี่คือกันเด้ มันบ่ได้มักดอกผู้เฒ่า
อุ้ย มันมักตัว
มันว่าเบิดอารมณ์
เอามันจิตมาแบบไหนจ้ะท่าน
จังว่านี่แล้วอยากเห็นบ่ผัวข่อย
แต่
ก็จะพ่อผัวข่อย
มึงมึงเอิญผัวกูมึงมาให้กูเบิ่งเนี่ย
อันเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าจะฝ่าสันภาษีนะ
มึงจะมาแก้ยังส่งอยู่หน้าห้าน
มันข่อยแต่งตัวจังสี่ผัวข่อยบ่มักไหน
แต่งจังไหนมันจะจะถึงใจเขาว้าย
เจ้าก็เห็นเนี่ยฝรั่ง
โอ้ย นี่แหละเนาะคันเล่นเฟซนี่หน้าตาจังสิละงามงามได้นี่มันประตรงปกเลยคันไปเห็นกันในเฟซ เอิญมาเอิญมาเอิญผัวมึงมาเห็นไหม
สอ สอ มาสั่นมาไม่สอธรรมดา
กูก็อยากทำความรู้จักคือกันนี่
ขี่รถไปนั่นไปนี่ผ่านนั่นผ่านนี่มันก็สอ
สอว่างใด
เพราะจะเห็นต้นมะขามมันก็ว่าต้นอะไร
อ๋อมึงว่างใดมัน
ต้นมะขาม
เออตอบเข้าไป
แล่นไปอีกจังหน่อย ไปเห็นต้นมะท่านต้นอะไร
เออบอกว่า
ต้นมะท่าน
โอ้ดีแล้วบอกเพื่อน
พออยากนอนเนาะส่วนสิฮอดบ้านข่อยเนาะ
อืม
มันก็ถามน้ำขางทางมันมีงัวเนาะ
อ่า
งัวตัวบางไงเป็นฝูงกูนี้ นั่นตัวอะไร
โอ
พออยาก้นอนเขาแล้วว่าตัวนกกูนี่
เอา มึงคือบ่บอกคนว่าตัวงัว มึงสวนเอาอีปอบนี่หลงสนเจ้าของใช่ดีๆนะ
ว่าอยากนอน
อยากนอนมึงจะมานอนยังหนาหัน
เขาเรียกว่าอันต้นน้ำตาลกูนี่
อืม
บัดนี้พาไปกินข้าว
กินข้าว
เออไปกินลาบกินก้อย
เออ
มันได้ถามว่าก้อยก้อยอีหยัง
อ๋อ
มีเลียสิกุจุมีมันคมน้ำ
มึงวางได้ปะ
ก้อยตัวรถมึงอะไร
ฝรั่งมึงว่าจะไหนบาทเนี่ย
เจ้าอยากหูบ่มันว่าจังไหน
วางได้
เจ้าสาวเบิ้ง พี่มาเต้น
ครับที่รัก darling darling
พี่มาเต้น
ซื้อมาที่โอดาวลิง โอ้ โอ้ตายกูตายตายกูตาย ตายกูตายมาติ จำคนผิดแล้ว
ดี
มาหากอดกูกูจะไหมฝรั่งมาเนี่ยกูว่านี่
จำว่าได้บ่
จำได้
บางทีแหละแต่งตัวเซ็กซี่ไปนี่ไปกอดอีหยังเถ่าๆคุณ
ก็ลองเบิ่งซื่อๆดอก
นั่น อาเท่ากูก็ อยู่ไหนนี่แม่
เออนั่นแหละ
แต่แม่นอยู่หั่นละ เว้าสู่มันฟังเนี่ย
ครับ
มื้อนั้นพาไปกินก้อย
โอ้แมนอยู่นะ ย่างเข้าในร้านเลยผมว่าโอ้ เป็นจะแซ่บเนาะลาบโนแท
เออแซ่บกันเนาะ
แมน
ก้อยอีหยังบัดนี้
ฮะ
ก้อยอีหยัง
ก้อยโนดนี่แหละ
มึงมึงแปลกูฟังเลย
มื้อนั้นน่ะนะ
เราเราเว้าฝรั่งกูฟังบ่รู้เรื่อง
ฮะ
ป่านนี้บ่รู้เรื่องติ
เออสิเว้าซ่าๆก็ได้
เออว่าซ่าๆก็ได้
ก้อยโนด
มึงขึ้นเน้นใส่กูคักแต่สุด
ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงจ้ะ
เออ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มามา
มาพบพ่อกันจำได้บ่เนี่ยจำฉันได้บ่คันบ่แต่งตัวเซ็กซี่ก็บ่ฮักได้เนี่ย
อ่า
เราเป็นคนมักเซ็กซี่
ดี
เออมักเซ็ก
แม่นก็ยังซี่ก็ดีอยู่เนาะ อยู่ขึ้นมากก็ซึ่งง่ายง่ายเนาะ
โอ้นี่ผัวมึงไปได้มาแต่พัทยา
จากพัทยา
เออ
ไปยืนอยู่ใต้หัวมะพร้าวจะเลี้ยงส่วนไปไปทุกทีทุกแดนว่านี่เนี่ย
ดิ
เออ มันธรรมดาได้เนี่ย หันจะนำกับบ่ท่าน
บ่
อืม
โอ้ยหายกูจะคนเด้อฝรั่งคือมากแท้
ติดต่อให้เราเนี่ย
ฮะ
มีหมูมีพวกบ่
ผมมีมันติดคุกมันแล้ว
มันติดคุกไปแล้วเอาบ่
มันติดคุกหมดแล้วข้อหายังบุกว่า
ข้อหายังเลยเขา ข้อหายังคือติดคุก
เภสัชกร บริรักษ์ใบอนุญาต
นั่นเป็นจัง
ขายยาบ้านั่นแหละ
เอาขอเสียงหน่อยแล้วเอาฝรั่งเอาตังค์ เอาตังค์ก่อนฝรั่ง โอ้โห แม่มัน กูยืนอยู่นี่ตั้งนานกูบ่ได้เงินผ่าน ฝรั่งออกมาคราวเดียวได้ฮอตเงินผ่าน
อันนี้คำมอดอันนี้ยายจื้น
โอ้อันนี้ยายเจิ้น
จ้า
อันนี้คำหอด
คำมอด
อันจากผู้ใดนอกค่ะ
จ้า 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 จ้าคนนี้มาตินจ้า
อ๋อจ้ะขอบคุณมากค่ะ ท่านประธานบุญมาพันดวง มอบมาให้
ขอบคุณท่านประธานเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ รุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปเนาะ
นี่แล้วนี่นี่ คณะอันนี้เพิ่นเพิ่นก็สนับสนุนอยู่
หมอลำเจริญศิลป์
โอ้ยหมอลำเจริญศิลป์เลยดีขึ้นอย่างพี่น้องมีงานอย่าลืมเด้อนี่เอิ้นใส่โนดราคาถือถือ เออจังน้อยเพิ่นก็สิออกมาจวดกันตัวช่วงนี้คำหมอดก็ไม่ใช่จุดคนหลายหลายดอกอัน นักร้องอยู่หลังหันกับพระท่านได้เบิดอยู่พี่น้องออกจุ่มกลุ่มอยู่ เดี๋ยวนี้ปล่อยไฟมาไล่พร อยู่กรุงเทพจ้ะพี่น้อง ว่ามันสิมาที